ก็ดี มีรูปก็ดีไม่มีรูปก็ดี มีสัญญาก็ดีไม่มีสัญญาก็ดี มีสัญญาก็มิใช่ไม่มีสัญญาก็มิใช่ก็ดี มีประมาณเท่าใด พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าสัตว์ประมาณเท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนใดเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในบุคคลผู้เลิศ ก็และผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังคตธรรมก็ดี อสังคตธรรมก็ดี มีประมาณเท่าใด วิราคะคือธรรมะเป็นที่บรรเทาความเมา นำเสียซึ่งความระหาย ถอนขึ้นด้วยดีซึ่งอาลัย ตัดซึ่งวัฏฏะ สิ้นไปแห่งตัณหา สิ้นกำหนัด ดับนิพพาน บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าสังคตธรรมและอสังคตธรรมเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในวิราคะธรรม ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในธรรมะอันเลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในธรรมะอันเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังคตธรรมมีประมาณเท่าใด อริยมรรคมีองค์8คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ บัณฑิตกล่าวว่า เลิศกว่าสังคตธรรมเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในธรรมะคืออริยมรรค ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในธรรมะอันเลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในธรรมะอันเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หมู่ก็ดี คณะก็ดี มีประมาณเท่าใด หมู่สาวกของพระตถาคตคือ คู่บุรุษสี่ บุรุษบุคคลแปด บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่าหมู่และคณะเหล่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชนเหล่าใดเลื่อมใสในพระสงฆ์ ชนเหล่านั้นชื่อว่าเลื่อมใสในหมู่ผู้เลิศ ก็ผลอันเลิศย่อมมีแก่บุคคลผู้เลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความเลื่อมใสอันเลิศสามประการนี้แหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้ว ในพระสูตรนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า เมื่อชนทั้งหลายเลื่อมใสแล้วในพระรัตนตรัยที่เลิศ โดยความเป็นของเลิศ รู้แจ้งธรรมะอันเลิศ เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศซึ่งเป็นทักขิไณยบุคคลผู้ยอดเยี่ยม เลื่อมใสแล้วในธรรมะอันเลิศซึ่งเป็นที่สิ้นกำหนัดและเป็นที่สงบเป็นสุข เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอดเยี่ยม ถวายทานในพระรัตนตรัยที่เลิศ บุญที่เลิศย่อมเจริญอายุวรรณะ ยศเกียรติคุณสุขะ และพละอันเลิศย่อมเจริญ นักปราชญ์ถวายไทยธรรมแก่พระรัตนตรัยที่เลิศ ตั้งมั่นอยู่ในธรรมะอันเลิศแล้ว เป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ก็ตาม เป็นผู้ถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ เนื้อความแม้นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้ว เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วฉะนี้แล จบปสาทสูตรที่หนึ่ง จบปสาทสูตรที่หนึ่ง
การเลื่อมใสนะครับก็มีการเลื่อมใสใน สิ่งต่างๆมากมายแต่การเลื่อมใสที่จะประเสริฐที่จะล้ำเลิศจริงๆก็ต้องเป็นการ เลื่อมใสในสิ่งที่ประเสริฐในสิ่งที่ล้ำเลิศจริงๆการเลื่อมใสของบุคคลนั้นจึงเป็นการเลื่อมใสที่ประเสริฐที่ล้ำเลิศ และ การที่มีจิตเลื่อมใส ในสิ่งที่ ประเสริฐสุดนะครับก็ย่อมนำมาซึ่งสุขวิบากต่างๆนั่นเองแล้วก็เป็นสุขวิบากที่ล้ำเลิศด้วยเพราะว่าการ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยความเข้าใจใน คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่าที่แต่ละบุคคลจะเข้าใจได้เนี่ยนะครับก็เป็นทางแห่งการที่จะ เจริญกุศลทุกประการ ที่จะได้รับสุขทั้งในปัจจุบัน ในชาตินี้ในชาติหน้า เมื่อจะต้องมีเหตุให้เกิดอีกนะครับแล้วก็ในที่สุดก็คือเพื่อการดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉท เพราะฉะนั้นการ เลื่อมใส ที่เลิศก็คือการเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งจะยังผลอานิสงส์ที่เลิศที่ประเสริฐก็คือ การที่ได้มีโอกาสเจริญกุศลทุกประการและสูงสุดก็คือการดับกิเลสได้เป็นสมุจเฉทนะครับ ซึ่งสำหรับพระพุทธเจ้านะครับเป็นเลิศจริงๆเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่มีผู้ใดที่จะเปรียบเสมอเหมือนได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ พระรูปกายของพระองค์ก็ไม่มีใครที่จะเสมอเหมือน จะมีก็คือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันของผู้ฟังนะครับว่าจะมีความเลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ในระดับใด หลายท่านนะครับก็เปล่งวาจาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ หลายท่านก็บรรลุคุณธรรมเป็นพระยาบุคคลขั้นต่างๆก็ด้วย พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์นะครับพระองค์จึงเป็นผู้วิเศษด้วยคุณความดีจริงๆแล้วก็การบังเกิดขึ้นของพระอรหันตสัมมาสัม
พุทธเจ้านะคะท่านก็ เป็นผู้ที่เลิศในโลกเนี่ยนะคะแล้วก็ ท่านได้กล่าวถึงคำว่าตถาคตเนี่ยนะคะซึ่งท่านจะใช้แทนพระองค์ความหมายของคำว่าตถาคตก็คือเพราะเสด็จมาอย่างนั้นก็คือ เสด็จมาอย่างนั้นเสด็จไปอย่างนั้นนะคะเสด็จมาอย่างนั้นที่ท่านก็อธิบายว่าเหมือนอย่างกับที่มีพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆได้เสด็จมาแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็เสด็จไปก็คือเสด็จมาตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานไปนี่ แล้วธรรมะที่ ทุกๆพระองค์นะคะท่านทรงแสดงเนี่ยก็ได้แก่สติปัฏฐาน4นะคะสัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4ก็หมายถึงโพธิปักขิยธรรมนะคะ อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7แล้วก็อริยมรรคเป็นมีองค์8ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะคะก็ทรงตรัสรู้อริยสัจธรรม อย่างเดียวกันเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็จึงมีคำว่าทรงเสด็จมาสู่ลักษณะที่แท้จริงตรัสรู้ธรรมะที่แท้จริงตามความเป็นจริง ทรงเห็นอารมณ์ที่แท้จริง เป็นผู้มี วาจาที่แท้จริง ทรงกระทำเองและให้ผู้อื่นทรงกระทำ นะคะแล้วก็ทรงครอบงำสัตว์ทั้งปวงนั่นเองนะคะ ซึ่งคุณธรรมเหล่านี้นะคะก็มีสำหรับพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นะคะ ที่ท่านได้ทรงตรัสรู้ในสิ่งเดียวกันนั่นเอง แล้วก็ยังมีแสดงถึงการที่ว่า ก่อนที่ท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะก็มีการบำเพ็ญบารมีต่างๆเนี่ยนะคะก็ได้แก่บารมี10อย่างเนี่ยนะคะ และในบารมี10ของท่านเนี่ยนะคะท่านก็บำเพ็ญทั้งเป็น อุปบารมีนะคะอีก10แล้วก็ปรมัตถบารมีก็คือเป็นบารมีที่ยิ่งรวมกันก็เป็น30ทัศเนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็น บุพจริยาหรือว่าเป็นการประพฤติปฏิบัติของพระพุทธเจ้า
ไตรเนี่ยค่ะยากหรือง่ายคะ ต้องคิดแล้วใช่ไหมคะเพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ความเลื่อมใสอันเลิศ3ประการคือความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระสงฆ์ซึ่งได้แก่พระอริยสงฆ์ เพราะฉะนั้นการที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆเนี่ยค่ะก็น่าจะพิจารณาว่าง่ายหรือยาก ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรนะคะแล้วเรามีความเลื่อมใส อันนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ศรัทธานะคะ แต่ว่าเป็นอกุศลเพราะเหตุว่า เป็นความเชื่อโดยที่ไม่มีเหตุผล แต่ว่าการที่เราจะมีศรัทธาคือสภาพของจิตที่ผ่องใสเนี่ยค่ะในการที่ระลึกถึงหรือว่ามีพระรัตนตรัยเป็นสรณะก็ต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้น ตามกำลังมิฉะนั้นศรัทธาของเราก็จะน้อยมาก อย่างคนที่ไม่ได้ศึกษาพระธรรมเลยนะคะแล้วก็บอกว่าศรัทธาในพระรัตนตรัย ถ้าถามว่าและพระรัตนตรัยคืออะไรใช่ไหมคะเขาก็อาจจะตอบได้ว่าคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพระพุทธมีคุณอย่างไร อันนี้จะตอบได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้ศึกษาเลย ตอบไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นผู้ที่ศึกษาแล้วเนี่ยค่ะจะเริ่มเห็นพระคุณตั้งแต่เริ่มศึกษา มีใครเคยรู้บ้างว่าขณะนี้ค่ะสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นธรรมะ ถ้าไม่มีการศึกษาพระธรรมแม้เพียงเท่านี้ก็ไม่รู้สิ่งที่มีอยู่ตั้งแต่เกิดจนตายนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะแล้วก็อาจจะหาธรรมะแล้วก็บอกว่ามีธรรมะเป็นที่พึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นที่พึ่งหมายความถึงอย่างไร ถ้าโดยไม่เข้าใจธรรมะแล้วจะพึ่งได้อย่างไร เพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยเนี่ยนะคะไม่ใช่ให้พึ่งโดยหวังว่าเราจะมีลาภมียศมีสรรเสริญมีสักการะนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันแท้จริงเลยเพราะเหตุว่าไม่ว่าจะเป็นลาภนะคะจะหมดสิ้นวันไหนก็ได้ทั้งยศทั้งสรรเสริญทั้งสักการะแต่สิ่งที่ไม่หมดไปเลยมีอยู่ในใจของทุกคนนะคะที่สะสมความรู้ความเห็นถูกในสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในธรรมะมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะศรัทธาในพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระธรรมและในพระอริยสงฆ์เนี่ยก็จะต้องเพิ่มขึ้นตามลำดับแล้วก็มั่นคงขึ้นเพราะฉะนั้นใครจะตอบแทนใครคะ ศรัทธา ยากหรือง่ายมากหรือน้อย ถ้าเข้าใจผิดเห็นผิด เรียกว่าจะศรัทธาในพระปัญญาคุณได้ไหม เพราะว่าไม่ได้มีความเข้าใจถูกต้องตามที่ได้ทรงตรัสรู้และทรงแสดง เพราะฉะนั้นถ้าได้ฟังว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะและขณะนี้ก็เกิดแล้วจึงปรากฏ เกิดแล้วก็ดับด้วยเพราะฉะนั้นขณะนี้ทุกสิ่งเนี่ยค่ะ กำลังเกิดดับไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครถ้าได้เข้าใจอย่างนี้ก็เริ่มที่จะเข้าถึงว่าพระปัญญาคุณนั้นคืออย่างไร ไม่ใช่เพียงแต่คิดแล้วสอนนะคะไตร่ตรองและสอนแต่ต้องเป็นการอบรมบารมีที่สามารถที่จะทำให้ประจักษ์ความจริงของสภาพธรรมะ ในขณะที่ได้ทรงตรัสรู้และหลังจากนั้นนะคะพระบารมีที่ได้สะสมมาที่จะถึงความเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะก็ทำให้พระองค์ทรงพระมหากรุณาที่จะแสดงพระธรรมซึ่งใครจะแสดงได้ อย่างขณะนี้ ทุกคนมีจิต รู้ละเข้าใจละแต่บอกสิคะว่าจิตเป็นยังไง บอกได้ไหมคะแสดงได้ไหมโดยละเอียดถึงสภาพธรรมะที่กำลังมีจริงในขณะนี้โดยประการทั้งปวงที่จะทำให้ผู้ที่ฟังเนี่ยค่ะค่อยๆเข้าใจว่าไม่ใช่ตัวตนเลย ค่อยๆเห็นถูกขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนี่ก็เป็นสิ่งที่จะเห็นได้นะคะว่าแม้แต่การที่จะมีศรัทธาในพระรัตนตรัยนะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับความรู้ความเข้าใจของแต่ละบุคคลด้วย เรื่องทานก็คือการให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นนะคะ แต่ก็จะได้ทราบว่าทานที่ให้อย่างไรเป็นเลิศ เพราะเหตุว่าการให้ทานเนี่ยค่ะมีสองอย่าง ให้ทานเพื่ออนุเคราะห์อย่างหนึ่งนะคะ คือใครก็ตามที่อยู่ในฐานะหรือภาวะที่เราจะทำให้เขาได้รับประโยชน์สุขจากวัตถุที่เราให้ อันนั้นให้เพื่ออนุเคราะห์ อีกอย่างหนึ่งคือให้ ด้วยการบูชา เพราะฉะนั้นการให้กับมิตรสหายหรือว่าการให้กับคนที่ยากไร้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าในขณะนั้นนะคะ เป็นการอนุเคราะห์บุคคลใดสถานใด แต่ถ้าจะให้เพื่อบูชาเนี่ยต้องเป็นผู้ที่มีคุณ ไม่ว่าจะเป็นมารดาบิดานะคะ หรือว่าผู้ที่มีคุณยิ่งกว่านั้น การให้ของเราเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เพียงแต่ว่าให้เพียงเพื่ออนุเคราะห์ แต่เพื่อที่จะบูชาคุณด้วยซึ่งขณะจิตที่ให้เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นความต่างกัน ว่าขณะใดที่ให้ด้วยการบูชาเนี่ยย่อมมีจิตที่นอบน้อม เคารพ และรู้คุณ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะว่าในชีวิตของเราเนี่ยขณะไหนเราให้แบบอนุเคราะห์ หรือเราให้อย่างบูชาคุณ ซึ่งผู้ที่ควรแก่การบูชาสูงสุดก็คือพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะ ไม่ได้มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะ ถวายทานนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะถวายทานเนี่ยค่ะ โดยน้อมระลึกถึงพระคุณและก็พระรัตนตรัยได้ อย่างผู้ที่ ทรงไว้ซึ่งธรรมะนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำให้พระธรรมเจริญขึ้น การให้บุคคลนั้นเนี่ยค่ะ ก็เป็นเหมือนกับการให้ แก่พระธรรม เพราะเหตุว่าไม่ได้หมายถึงบุคคลนั้น แต่หมายความถึงประโยชน์ที่บุคคลนั้นกระทำ เพราะฉะนั้นก็คือการบูชาพระธรรม โดยการที่ว่าเมื่อบุคคลนั้นสามารถที่จะทำให้พระธรรมดำรงอยู่นะคะ ก็ให้แก่บุคคลนั้น นี่คือการบูชาพระธรรมหรือการให้แก่พระธรรม และสำหรับพระสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะ ว่าใครเป็นพระอริยสงฆ์ แต่ขณะใดที่เราไม่ได้เจาะจงบุคคล แล้วเราก็มุ่งอุทิศตรงต่อสงฆ์ คือการให้เพื่อที่จะบูชาพระอริยเจ้า ขณะนั้นก็เป็น ทานที่เลิศ เพราะเหตุว่าไม่ได้มุ่งในบุคคลผู้หนึ่งผู้ใด
ครับ ช่วยขยายความ ศรัทธาที่อยู่ในมรรคมีองค์ห้าแล้วศรัทธาที่ ไม่มีสติ คุมดี จะหลงอย่างไร จะหลงหมายถึงหลงลืมหรือเขาเรียกว่างมงายไปเลย อย่างไรครับ
ศรัทธาก็เป็นโสภณสาธารณเจตสิก คือเป็นเจตสิกฝ่ายดีนะครับที่เกิดกับ จิต ฝ่ายดี ทุกประเภทนั่นเองนะครับ ระดับของศรัทธาก็หลากหลาย แม้กุศลที่ไม่ประกอบด้วยปัญญาก็มีศรัทธามีสติ อย่างในขั้นของทานการให้การ สละนะครับหรือในขั้นของศีลก็ไม่ปราศจากศรัทธาเลย แต่ศรัทธาที่เกิดพร้อมกับสติปัฏฐานซึ่งขณะนั้นต้องมีปัญญาเกิดร่วมด้วยที่สติจะระลึกและปัญญาจะรู้ในลักษณะสภาพธรรมะขณะนั้นก็ไม่ปราศจากศรัทธาซึ่งเป็นสภาพที่กระทำให้ผ่องใสโดยประกอบด้วยการระลึกได้และการรู้ตรงรู้ชอบตามความเป็นจริง ศรัทธานั้นก็ค่อยๆสะสมมีกำลังขึ้นนะครับเป็นสัทธินทรีย์ในขณะที่สติปัฏฐานวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นนะครับก็มีกำลังมากขึ้น สติก็มีกำลังปัญญาก็มีกำลังศรัทธานั้นก็มีกำลังเป็นอินทรีย์เป็นพละ นะครับ แต่ที่ท่านไม่กล่าวว่าศรัทธาเนี่ยเป็นมรรคมีองค์8นะครับ แม้ว่าในขณะที่มรรคจิตเกิด มรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ท่านแสดง8องค์นี้ว่าเป็นมรรคเป็นองค์มรรคนะครับแต่ว่าศรัทธาก็เกิด ร่วมด้วยในขณะนั้นและศรัทธาในขณะนั้นก็มีกำลังมากด้วย แต่ สิ่งที่จะเป็นมรรคเป็นทางจริงก็คือ ปัญญาความเห็นถูก วิตกะการดำริถูก นะครับ คือองค์ของปัญญาเป็นต้นเนี่ยนะครับ ศรัทธาที่เกิดร่วมด้วยกับองค์มรรคนั้นก็เป็นความผ่องใสที่ได้ประจักษ์ในลักษณะของพระนิพพานซึ่งเป็นอารมณ์ของมรรคจิตในขณะนั้น ส่วนศรัทธานะครับ ที่ เกิดประกอบ พร้อมกับสติ ในขณะที่มีศรัทธาต้องมีสติในขณะที่มีสติต้องมีศรัทธาเพราะทั้งสติและศรัทธาเป็นโสภณสาธารณเจตสิก แต่สำหรับศรัทธาเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าไม่ได้ประกอบด้วยปัญญาก็ไม่มั่นคง นั่นประการหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่จะมีศรัทธาที่มั่นคงเป็นอินทรีย์เป็นพละต้องมีความเข้าใจมีปัญญา ส่วนอีกประเด็นนั้นนะครับที่ พื้นๆเลยก็คือคนชอบเอาคำว่าศรัทธาเนี่ยไปใช้กัน ความเลื่อมใส แต่ว่าจริงๆแล้วโดยสภาพธรรมะไม่ได้เป็นตัวศรัทธาเช่นความเลื่อมใสในสิ่งที่ไม่มีเหตุผล หรือในคำสอนที่ไม่ถูก แต่เขาก็ใช้คำว่าศรัทธานั้นไม่ใช่ศรัทธาเลย นั่นเป็น ความเห็นผิดด้วยซ้ำไป แต่แม้ว่าจะเป็นศรัทธาศรัทธาก็มีระดับ ว่าเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญาขั้นต่างๆเพียงใด
ไม่ใช่เรา เนี่ยค่ะลืมไม่ได้เลยไม่ว่าจะศึกษาเรื่องอะไรทั้งหมดนะคะก็คือเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เพราะฉะนั้นถ้ายังมีความเป็นเรานะคะก็คือว่ายังไม่ได้ดับความเห็นผิดที่ยึดถือสภาพธรรมะนั้นๆซึ่งเป็นแต่เพียงธรรมะที่เกิดเพราะมีเหตุปัจจัยแล้วดับ เนี่ยค่ะทุกคำที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยนะคะจะค่อยๆสะสมปรุงแต่งเป็นความจำเพื่อที่จะได้รู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ อย่างแข็งกำลังปรากฏนะคะแล้วก็มีความเข้าใจถูกต้องว่าแข็งเนี่ยเกิด แล้วก็ต้องมีจิตที่รู้แข็ง ด้วยนะคะแข็งก็ดับจิตที่รู้แข็งก็ดับฟังแล้วก็เข้าใจแต่ว่าความเข้าใจขั้นนี้เนี่ยค่ะไม่พอเพราะเหตุว่าเพียงแต่รู้เรื่องของสภาพธรรมะเท่านั้นเองถ้าลองคิดถึงผู้ที่ได้อบรมนะคะจนคุ้นเคยกับลักษณะของสภาพธรรมะแต่ละอย่าง ไม่ว่าแข็งหรือเห็นหรือว่าเสียงหรือว่า ดีใจเสียใจพวกนี้นะคะก็เป็นสภาพธรรมะที่เกิดดับละเอียดมากเร็วมากเพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถที่จะเข้าใจถูกในลักษณะของสภาพธรรมะนั้นได้จนชินจึงคลายการยึดถือสภาพธรรมะนั้นว่าเป็นเรา นี่ก็แสดงให้เห็นว่ากว่าการที่จะรู้ความจริงว่าเรามีการยึดถือสภาพธรรมะไว้มากมายแค่ไหน และการที่จะค่อยๆละคลายลงไปได้เนี่ยนะคะก็มีวิธีเดียว คือไม่ลืมสิ่งที่ได้ฟังแต่ไม่ใช่ด้วยความเป็นตัวตนว่าเราจะจำ แต่ขณะนี้ค่ะสังขารขันธ์ก็ทำหน้าที่ของสังขารขันธ์สัญญาก็ทำหน้าที่ของสัญญาเพราะว่าสัญญาที่จำทางตานี่ก็อย่างหนึ่งนะคะใครๆก็มีสัญญาที่จำเสียงทางหูแต่สัญญาที่มีความเข้าใจในธรรมะ แล้วก็รู้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะที่กำลังปรากฏนะคะสัญญาความจำที่มั่นคงเนี่ยก็จะทำให้ขณะนี้ที่สิ่งนั้นกำลังปรากฏก็รู้ในลักษณะ ตรงลักษณะซึ่งจะไม่มีเรื่องราวใดๆในขณะนั้นเพราะเหตุว่ามีเพียงลักษณะนั้นที่กำลังปรากฏนี่เพียงแต่ละลักษณะจนกว่าจะทั่วนะคะจนกว่าจะคลายการเกิดดับหรือว่าวิปัสสนาญาณะทั้งหลายเนี่ยจึงจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าการฟังเนี่ยนะคะเพื่อความเข้าใจในลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนของสภาพธรรมะโดยนัยยะต่างๆไม่ว่าจะกล่าวโดยนัยยะของปสาทสูตรความเลื่อมใสในสิ่งที่เลิศก็ต้องมีความเห็นถูกว่าเลิศในอะไรเพราะอะไรจึงเลิศ เลิศเพราะเหตุว่าเป็นปัญญาที่สามารถที่จะทำให้ละคลายกิเลสนะคะสามารถที่จะทำให้เกิดในสุคติภูมิไม่เกิดในอบายภูมิจนถึงสามารถที่จะดับการเกิดในสังสารวัฏหมดสิ้น นี่คือการที่ได้ฟังและเข้าใจประโยชน์ของการที่เรามีศรัทธาในสิ่งที่ กำลังปรากฏให้เข้าใจถูกต้องไม่ใช่เชื่อหรือว่าฟัง
คือฟังแล้ว ให้เข้าใจลักษณะ แล้วก็เข้าใจสภาวะ แล้วก็เข้าใจสภาพธรรม
อันเดียวกัน
ขอ
สิ่งที่มีจริงนะคะจะต้องมีลักษณะให้รู้ว่ามีจริง
บรรยาย
ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าไม่มีลักษณะให้รู้ว่ามีจริงแล้วจะกล่าวว่าสิ่งนั้นจริงได้ยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีจริงต้องมีลักษณะให้รู้ว่ามีจริงๆเช่นสิ่งที่กำลังปรากฏทางตานะคะ เรามักจะข้ามนะคะเพราะว่าปรากฏในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเนี่ยจนชิน จะระลึกได้ว่าเป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้นเนี่ยลองคิดดูสิคะว่าจริงไหม ค่อยๆไตร่ตรองนะคะขณะที่กำลังเริ่มเข้าใจนะคะถูกต้องนะคะขั้นฟังเข้าใจ แล้วก็ถ้ามีการฟังบ่อยๆระลึกได้ในสิ่งที่เพียงปรากฏ ก็จะรู้จริงๆค่ะถ้ามีความรู้ในลักษณะของสภาพธรรมะอื่นจนทั่วทั้ง6ทาง เหมือนกันเลย ทางหูเสียงปรากฏเป็นอย่างนี้ฉันใดทางตาสิ่งที่กำลังปรากฏก็ฉันนั้นเพียงปรากฏเท่านั้นเอง แต่เมื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายทางใจเนี่ยค่ะจะคิดเพราะฉะนั้นจะมากไปด้วยความคิดนะคะทุกเรื่องเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องกังวลเรื่องสนุกเรื่องตื่นเต้นเรื่องเศร้าโศกทั้งหมด ก็มาจากการคิดและความทรงจำในสิ่งที่ปรากฏโดยที่ไม่รู้ความจริงว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมะแต่ละอย่างถ้ารู้อย่างนี้นะคะจึงจะไถ่ถอนความเป็นเราและความเป็นบุคคลอื่นความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เพราะรู้ว่าเป็นแต่เพียงลักษณะของสภาพธรรมะเท่านั้นจริงๆ
ขออนุญาตครับ กับผมจำได้ว่ากับผมเคยเรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์ครับว่า ในขณะที่รู้ชื่อ ขณะนั้นไม่รู้ลักษณะ ท่านอาจารย์ก็ได้ช่วยกรุณาอธิบายให้เข้าใจว่าในขณะที่รู้ชื่อนั้น เป็นการนึกคิดหรือตรึกนึกถึง
เป็นสภาพคิดค่ะ
เป็นสภาพคิดไม่ใช่สภาพที่ระลึก
ซึ่งต้องเป็นนามธรรมจึงคิดได้
เป็นนามธรรม
รูปธรรมคิดไม่ได้เลย
ซึ่งเป็นลักษณะหนึ่งของนามธรรมที่ตรึกและก็นึกถึงเรื่องนั้นจึงมีชื่องั้นท่านอาจารย์มักจะพูดว่า ในขณะที่สภาพธรรมะปรากฏเนี่ยสภาพธรรมะนั้นไม่มีชื่อ
ไม่ต้องเรียกชื่อเลย
ในขณะ ไม่ต้องเรียกชื่อแล้วก็ไม่มีชื่อ
ค่ะ จะเรียกทำไมอะคะมีลักษณะกำลังปรากฏ
ครับไม่มีชื่อ เพราะฉะนั้นในขณะที่ กับผม ในขณะที่ฟังธรรมะหรืออ่านเรื่องราวฟังอ่านพูดเขียนเนี่ยในขณะนั้นถ้าหากว่ามีชื่อเมื่อไหร่เนี่ยนั่นแสดงว่าเลยสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏแล้วอันนี้เป็นความเข้าใจถูกต้องไหมครับ
ค่ะปกติก็เป็นอย่างนี้นะคะพอเห็นแล้วก็คิด พอได้ยินแล้วก็คิดทุกอย่างจะต้องมีความคิดถึงสิ่งที่กำลังปรากฏโดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะเนี่ยแต่ละลักษณะเนี่ยเกิดและกระทบกับทวารแต่ละทวารของตนของตนนะคะเฉพาะตนจึงได้ปรากฏได้เมื่อจิตเกิดขึ้นรู้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ยินได้ฟังทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนรู้วันนี้นะคะกำลังมีสิ่งที่ปรากฏทางตาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งนะคะความจริงก็คือว่าเป็นแต่เพียงธรรมะขณะที่เห็นโดยที่ไม่ได้คิดเนี่ย จะไม่มีชื่อใดๆเลยทั้งสิ้นมีแต่ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏแม้ว่าจะพูดอย่างนี้บ่อยๆนะคะแต่ก็รู้ว่าไม่ใช่ว่าจะให้ใครสามารถที่จะรู้อย่างนี้ได้ทันที แต่อาศัยการฟังทีละเล็กทีละน้อยระลึกได้ค่อยๆเป็นพระโพธิสัตว์ในกาลที่ทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรมสภาพธรรมะก็ไม่เปลี่ยนสิ่งที่ปรากฏทางตาก็เป็นอย่างนี้นะคะสำหรับผู้ที่เคยฟังมานานแล้วก็เคยอบรมมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใจได้ทันทีว่าขณะนี้สิ่งนี้นะคะเป็นธรรมะอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนและขณะที่คิด ก็ไม่ใช่เห็นขณะที่ได้ยินเสียงเสียงปรากฏก็ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตา ฟังไปนะคะเป็นการอบรมไปจนกว่าวันหนึ่ง จะค่อยๆเข้าใจขึ้นใช้คำว่าค่อยๆเข้าใจขึ้นบางคนอาจจะคิดว่าประจักษ์ได้หรือยังเมื่อไหร่จะรู้ว่าเกิดดับนี่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะไม่ใช่การเร่งรัดด้วยความเป็นตัวตนนะคะแต่เป็นเรื่องละความไม่รู้ เพราะฉะนั้นผู้นั้นจะรู้จริงๆว่าตั้งแต่ฟังมาเนี่ยละความไม่รู้อะไรบ้างแล้วก็ละความไม่รู้ระดับไหน ระดับเพียงไม่เคยฟังแล้วก็ฟังก็ละความรู้จากการที่ไม่เคยฟังมาก่อนเลยว่านี่เป็นธรรมะนะคะซึ่งเป็นทุกขอริยสัจจะ การที่จะรู้อริยสัจจะทั้งสี่ก็จะต้องเริ่มจากทุกขอริยสัจจะ ถ้าไม่รู้ว่าอะไรเป็นทุกข์หรือว่าไม่รู้ว่าขณะนี้ สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเกิดระดับจะไปเอาทุกข์อะไรมาเป็นทุกขอริยสัจจะจะให้รู้อะไรก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเข้าใจความหมายของการที่ว่าแม้ว่าสภาพธรรม